21 คุณพระมารดา 12
ดูไอ้ญาติธรรมมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีนะครับ จำนวนมากครับ อ้าวอาจารย์ <laughs>
แม่ พระโพสพมา 39 พระพุทธเจ้า
เยอะมากครับยาวมาถึง
56 พระธรรมเจ้า
ลานจอดรถนะครับ
38 พระสงฆ์เจ้า ทั้ง 14 คุณครูบาอาจารย์
โอ้ยาวมาเลยครับ ตรงนี้ครับ
พัน พระกรรมฐานทั้งแป
ผู้คน ร่วม สวดมนต์ข้ามปีนะครับ
ด ไฟ หกลมเจ็ดอักขระ 33 อักษร 41 คุณ อักขรังมาทั้ง 33 คุณนิสวาท คุณอัศวาทคุณปัตตวาทคุณแก้วทั้งสาม ประการ ศีลห้า ศีลแปด ศีล10ศีล227คุณนาพระปัญญาญาณประโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคา พระอรหันตา คุณมรรคสี่พ้นสี่พระนิพพานหนึ่งจึงมารวมกัน ให้ได้เก้าคุณพระนวโลกุตระธรรมสังวิสุโล ปุสะภุพะด
โอ้ สอดแจ้งเลยบ่อาจารย์ มื่อนี้สอดแจ้งเลยบ่
ีพระ ข้าพเจ้า
<laughs>
จะขออัญเชิญพระอาทิตย์ทั้งหก
อ๋อ ท่านมาหาจ่อยนะครับพระอาจารย์จำวัด
พระจันทร์15 อังคาร
ไอ้ มหาวรารามครับ
8พุธ17พฤหัส19พระศุกร์21พระเกศ9พระเสาร์10ทัศพระราหูทั้ง12อัญเชิญคุณพระนเรศอัญเชิญคุณ นาพระนารายณ์อัญเชิญพระพรหม พระยม พระกา รพ จตะโลกบาลทั้งสี
สู้ลมบ่ได้นะครับ
่คุณพระมา
ลมแฮงสู้ลมบ่ได้
ตุลี คุณพระมาตุลา พระภ
ลมแรงมากครับที่วัดมหาวนาราม
ูมิเจ้าที
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราช่ธานีพิธีสวดมนต์ข้ามปี
พระ ธรณี
วันที่
ที่มาสร้างกุศลพระบารมีขอให้จำเร
31 ธันวาคม 2565 นะครับ จุดเทียนปรากฏว่าลมแรงิมาก
ญสวัสด
ต้องขียับเทียนมา
คุณศีล
ตรงหน้าพระ
บารมี คุณทานบารมี
ที่ หน้าพระเจดีย์ที่ประดิษฐาน
คุณนาสัจจะบารมี
องค์พระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับ
คุณ
เพื่อหลบลม
วิริยะบารม
ลมแรงีมากครับ
คุณขันติบารมี คุณอธิษฐานบารมี คุณพรหมวิหารสี่เป็นที่เมตตา กรุณามุทิตา อุเบกขา คุณพระคาถาวาญาลีกันนา พิสมร
นี่จอมอนิเตอร์เลยครับ
คุณทั้ง 84,000
ก็แสดง กรมพุทธศาสนานะครับ
ขันธ์จบพระปิฎกกันไกร คุณครูภายนอก คุณครูภายใน
พ่อพราหมณ์เสียงดีมากครับ ชื่อพ่อพราหมณ์หนึ่ง มาจากอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะครับ
พระฤาษีสุวรรณา พระฤาษีกัสสปะ พระฤาษีนารอด ฤาษีนารายณ์ ฤาษีบรรลัยโกฏ คุณพระฤาษีพุทธมงคล ฤาษีสิงหาดาบส นา ฤาษีสัจจะพันธคีรี ฤาษีมุนีดาบส ขอมาเป็นประธาน ข้าพเจ้าจะกระทำการวันนี้จะได้สวดบวงสรวง อนุสาวรีย์พระพรหมวรราช สุริยวงศ์ เจ้าเมืองอุบลราชธานีองค์ที่สอง ร ร้อมทั้งบวงสรวง เทพยดาบูชา นพเคราะห์ในพิธีสวดมนต์ข้ามปี ขอให้ประสิทธิงาม คุณพระพุทธ
ขอจบคลิป
พระธรรมคุณ
สวดมนต์ข้ามปี EP นี้ไว้ก่อนนะครับผม รอชมคลิป EP หน้านะครับ
จงมาประสิทธิ์แก่ตัวท่านทั้งหลาย
ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ หน่อยรวยล้านล้านครับ